ต้นสับปะรดคันที่2มาแล้วนะคะ ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆ FC นะคะ ที่คอยสนับสนุนนะคะ ในเรื่องต้นสับปะรดนะคะ ที่พ่อควาญกำลังป่วยอยู่นะคะ คันนี้จะเป็นคันที่2แล้วนะคะ พี่แดงก็จะยืน <laughs> ทานอยู่นั่นนู้นนะคะ มีวัวด้วย ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับต้นสับปะรดนะคะ คันที่2มาแล้วนะคะ มาแล้ว อาแดน ขอบคุณมากๆนะคะ ทิศ ให้ขอบคุณแม่ๆหน่อย อาแดนครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณแม่ๆก่อนครับลูก
เสียงเสียง เดี๋ยวนะ
เคี้ยวอยู่เคี้ยวอยู่
ไปมาเดี๋ยวนะเดี๋ยว ครับลูกครับครับเสียงเร็วเสียงครับ
ขอบคุณแม่ๆนะครับ
เสียงเสียง เสียง
สำหรับต้นสับปะรดนะครับที่มอบ
เสียงนะลูกโอ้ย bye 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 ลูก bye bye
ให้ผมนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ต้นสับปะรดดีใจใหญ่เลยนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ คันที่2นะ น้องพ่ออึก น้องพ่ออึกมาเป็นนักเรียนให้กับพ่อควานอาทิตย์นะคะ
เข้มเดี๋ยวเรายกน้ำมันค่อยเบิ่งเนี่ย เอาให้เราดิกยกน้ำมันหน่อยโทษนั่นแหละ
คันที่ 2นะคะคันที่2มาแล้ว
คือว่าใส่น้ำเหรอเดี๋ยว จะบอก คนครับพี่อ้วน
พี่ยาเพิ่งมาถึงเหรอ
แม่นมือละสามเที่ยวเขาก็ตกใจตายแล้วคนทุดงแล้ว
เอ๊ะตอนแรกบอกว่ามาเย็นก็คิดว่ามาสัก 4-5 โมงเย็นเนาะ
โอ้เร่งผมไปมหาสารคามตั้งแต่เมื่อคืนลงเทสกันรีบมาเลย
อ๋อ พอดีพ่อไปบอกว่าสับปะรดหมดแล้วนะฝั่งนู้น
มื้อนี้ไปไหนบุญเนี่ย
วิ่ง
พ่อส่งขยะให้ยายมอก
โอ
ส่งขยะให้ยายม็อก้
ยพอแล้วครับเนี่ย
สามเที่ยวเลยเนี่ย
<laughs>
มีการนัดผมเด้มาอื่นเดี๋ยวเขาปิ้งปลา
นี่แม่บอกอยู่แม่บอกอยู่อย่าปามา
จะอย่าป่าไว้เด้ จัก ลุงเห็นไม่ใช่ทงในตู้เย็นนะจะไปอย่างมือ
แม่ไม่เอาไปยังปิ้งกันเลย
จากนั้นแล้วนัดผมแล้ว
ปลานี่ไงปลาที่น้าศักดิ์เอามาให้ไง
บัว โอ้ยป่าบึกอย่างนี้บอกปิ้งจังได
เรามั่ว เรามั่วเรามั่ว
บัวถ้าเป็นป่าซอย
ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆนะคะที่คอยสนับสนุนนะคะ
แม่พี่ใส่นี่ไว้แล้วใส่แก่ไว้แล้ว
ในช่วงที่พ่อควานป่วยนะคะตอนนี้ก็รอแผลนะคะ
พี่ก็ยังว่าอยู่เกี่ยวป่าอย่างปิ้งวะ ถ้าเอาต้มคืออยู่ป่าสบาย
สภาพแผลตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตามลำดับของคนเป็นเบาหวานเนาะนะคะ ก็จะมีอยู่จุดหนึ่งนะคะที่ ยังลึกอยู่นะคะ แต่ใกล้แล้วแหละนะคะ ก็ จะรักษาหายากกว่าคนปกติทั่วไปนะคะ เพราะว่า พ่อควานนะคะ เป็นเบาหวานเนาะนะคะพ่อควานเขียด นะคะ ก็มาด้วยแต่น้องๆกับคุณแม่นะคะ บอกว่าอยากให้ร่างกายแข็งแรงก่อนนะคะ ถึงค่อย ให้พ่อควานเข้าใกล้นะคะ ก็มีขัดใจแม่เล็กน้อยนะคะ ตอนแรกบอกว่าแม่คือโกรธนะคะ ตั้งแต่เลี้ยงช้างมา เยอะแยะนะคะ ไม่เคยนะคะ ครั้งแรกก็คือ ตอนแรกงอน มีงอนเล็กน้อยนะคะ <laughs> มีงอนเล็กน้อย
นี่ทำแล้ว
โอ้นี่พี่ยาวเร่งให้เลย
ใจตัวป่าไม่เยอะแล้ว โอ้ยังวะ
พี่ยาบอกเร่งให้เลยนะเนี่ยปกตินัดกันตอนช่วงเย็นนะพี่ยาบอกว่าเดี๋ยวจะวิ่งมาให้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยว
ไหน ทางกันหมดแล้ว
ดูตาเหลือกดูตาเหลือก
โอ้ยมันอยู่ของมันเราไป สไตล์เขาอะ ลำไรอะ
ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะเดี๋ยวลง คันรถหนึ่งก็ทานได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะประมาณนั้น อันนี้ทานแบบประหยัดสุดๆแล้วนะคะก็ ฝากให้พ่อควานอาทิตย์เลี้ยงน้องชายพี่เขียดก็จะมีพี่แดนนะคะพาโชคแล้วก็กระชานะคะแบ่งกันทานเพราะว่าน้องยังช่วยดูแลนะคะพี่แดนให้กับพ่อควานเขียดอยู่นะคะ พี่ๆก็อาจจะทราบนะคะช่วงแรกๆที่แม่ควานไม่ได้บอกนะคะ
เดี๋ยวยมดำ เดี๋ยวยมดำอู้ดำขนาดนั้นสุดพ่อห่วงละ
คือด้วยความโมโหเนาะของคุณแม่บุญส่งนะคะก็บอก
ตบปลาไผ่ตั้มๆเลย
จะ ถ้ารู้ข่าวตั้งแต่ทีแรกเนี่ย
ไอ้เกียมก็อย่างนั่งรุ่นอะไรอย่าง
เราอยู่โรงพยาบาลอ่ะ
รุ่นรถตำรวจยมดำ
มันก็จะยุ่งยากนิดนึงนะคะเพราะว่าแม่ เปิดความงอนแล้วก็โมโหนะคะบอกว่าจะขายพี่แดนนะคะ
ไม่ลองง ลองงงเนี่ยยกเหยียบยมดำก็รอเลย
ตอนแรกแม่ควานไม่บอกว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะบางท่านก็งงว่าเป็นอะไรนะคะ
โอ้ไม่เดียวนะนั่งรอรุ่นยมดำเนาะ
พี่ๆท่านใดอยากรู้อยากทราบก็ย้อนกลับไปดูที่เพจได้นะคะก็คืองอนตอนแรกที่แม่ควานไม่ได้แจ้งพอพ่อควานอาการดีขึ้นนะคะผ่าตัดเรียบร้อยดีขึ้นแม่ควานถึงค่อยแจ้งนะคะ บางท่านก็ถามว่าขายไหมไม่ขายนะคะพี่แดนไม่ขาย
นี่ดำแล้ว ดำแล้วเนี่ย
พ่อควานยังเลี้ยงเหมือนเดิมนะคะแต่เราต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้นะคะเพราะเขาเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วเนาะ ขอบคุณแม่ๆพี่ๆ FC นะคะเดือนนี้ก็คันที่2แล้ว กราบขอบพระคุณค่ะ
บางฮาเนี่ยมันโทรมาแล้ว